หวัดดีจ้า หวัดดีจ้าสุคน มื้อนี้ยายาพามาเบิ่งบักเดียจ้า มันทันได้สุกไปจ้า มาจอบจ้า มาจอบ <laughs> ขออนุญาตกลับกล้องแป๊บหนึ่งเนาะจ้าเนาะ จ้าพี่น้อง มาชมบรรยากาศไอ้ท้องทุ่งนำกันจ้า อันนี้ป่าอิหยังเขาเจ้าบุจ้า คือผักกาดบ้านเฮาเหรอจ้า แต่ว่ามันบ่แม่นจ้าพี่น้อง คล้ายๆ คล้ายๆ ผักกาดจ้า แต่มันบ่แม่นจ้า เบิ่งจ้าพี่น้อง เขาเจ้าบ้านติดทุ่งเนาะจ้าเนาะ เขาเจ้าก็ได้บรรยากาศธรรมชาติจ้า ทางนี้ก็เป็นป่าข้าวโพดจ้าพี่น้อง ป่าข้าวโพดเนาะจ้าเนาะ ป่าข้าวโพด แต่มันสะท้อนแสงเด้อจ้าพี่น้องทางนี้ บ่ฮู้ว่าสิเห็นบ่เนาะจ้าเนาะ คิดว่าคือสิบ่เห็นดอกจ้าพี่น้อง มันสะท้อนแสงจ้า ขอโทษหลายๆ จ้า ป่ะจ้า ไปเบิ่งนำกันจ้า สิพาไปเบิ่งบักเดียจ้า ป่า ไอ้ แม่นต้นอิหยังเขาเจ้านี่จ้า บ่ฮู้จ้า อันทางนี้จั่งแม่นป่าข้าวโพดจ้า โอ้ย แต่มันงามคักเด้อจ้าพี่น้อง ข้าวโพดบ้านเขาเจ้าแหมจ้า งามคักจ้า งามเด้อจ้าพี่น้อง ส้มป่าข้าวโพด ป่าบักใหญ่เลยเด้อจ้าพี่น้อง ป่าใหญ่ใหญ่จ้า แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้ปลูกกินดอกจ้า ข้าวโพดนี่เขาเจ้าปลูก ไอ้คล้ายๆ กับเฮ็ดหัวอาหารแหมจ้า เฮ็ดหัวอาหารให้นกให้หยังไปจั่งซั้นแหม ข้าวโพด มันก็กินได้อยู่แล้วจ้า แต่มันบ่แซ่บ บ่แซ่บคือข้าวโพดบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ ข้าวโพดบ้านเฮามันก็แซ่บ หอมเนาะจ้าเนาะ ข้าวโพดบ้านเฮาหอมหวาน อันนี้ก็หอมอยู่จ้า แต่ว่าแข็ง แข็งบ่แซ่บจ้าพี่น้อง จ้า เข้ามาเบิ่งใกล้ๆ จ้า ป่าข้าวโพดจ้า อันนี้ต้นบักเดียฮอดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ฮอดแล้วต้นบักเดียที่เฮาสิมาเอาจ้า มาเบิ่งว่ามันมีหน่วยบ่เนาะจ้าเนาะ ปีนี้ฝนบ่ดีพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ดีจ้า หมากไม้หมากไหลก็บ่ค่อยเป็นลูก ป๊าดจ้าพี่น้อง ดกอยู่จ้า หมากเดียจ้า ดก ดกจ้า ดกพี่น้อง ดก ดก โอ้ย ดีดีดีจ้าพี่น้อง ปีนี้หมากไม้กะพอมีกินเนาะจ้าเนาะ หมากเดียกะพอมีเนาะจ้าเนาะ ดีดีจ้าพี่น้อง โอ้ย ยายคิดว่าปีนี้หมากเดียสิบ่ดกจ้า หมากเดียสิบ่มีจ้า มาลุ้นไปนำกันว่าซั่นดอก ว่ามันมีบ่มีเนาะจ้าเนาะ มันก็ดีอยู่จ้า มันดกอยู่จ้า สิซูมให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆจ้า ความดกของเขาเจ้าว่ามันดกส่ำใดเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ จ้า เบิ่งหมากเขาเจ้าจ้าพี่น้อง ออนซอนเนาะจ้าเนาะ ออนซอนจ้า ดก ดกจ้า ข้างเทิงกะดกจ้าพี่น้อง ดกอยู่ ปีนี้หมากไม้ป่าโอเคอยู่จ้าพี่น้อง จ้า โอ้ย มันไอ้หมากอีหยังสนะพี่น้อง เดี๋ยวไปคือเป็นสีแดงๆจ้า เบิ่งจ้าพี่น้อง สิพาไปเบิ่งจ้า มันเป็นหมากอีหยังจ้า ว้าย หมากแครี่ตั๊วพี่น้อง หมากอันนี้ล่ะจ้า แซ่บอยู่เด้จ้า หมากอันนี้มันออกส้มๆหวานๆจ้าพี่น้อง หมากแครี่จ้าพี่น้อง หมากไม้ป่าคือกันจ้า ดกพอได้กินอยู่จ้าพี่น้อง พอได้กินอยู่จ้า เป็นหน่วยอยู่จ้าปีนี้ ว่ามันฝนบ่ดี ว่ามันหมากไม้หมากไรสิบ่เป็นหน่วยเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าบางต้นเขาเจ้าก็บ่เป็นละจ้าปีนี้ เพราะว่ามันฝนบ่ดีเนาะจ้าเนาะ